ครับก็ขอสวัสดีครับ ผมชื่อนายลำพอง ภู่วงษ์ ตำบลนางลือจังหวัดชัยนาท อาชีพหลักคือทำนา ทำนาทั้งหมดยี่สิบสองไร่ เป็นส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นเมล็ดพันธุ์ ปีนี้ซึ่งมันดูแปลงนาของผมเนี่ยเป็นแปลงนาห้าเจ็ด เมื่อก่อนนี้ก็ทำนามาแบบข้าวขายข้าวลงสี ขายข้าวลงสีเนี่ยมันก็จะไม่ได้สตังค์ปัจจุบันเนี่ยชาวนาขายได้อยู่ที่เกียร์ละ หกพันห้าร้อย เท่านั้นเองซึ่งมันถูกมากแล้วเรามาทำขายเมล็ดพันธุ์เราได้ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย ต่อหนึ่งตันมันก็จะแตกต่างกัน ทำนาของผมนี่ก็ ซึ่งจะแปลกกว่าชาวบ้านหน่อยเขาเรียกทำนาแบบเปียกสลับแห้งแกงข้าว แล้วก็ใช้ต้นทุนต่ำ วิธีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จากปลวก แล้วก็เลี้ยงแหน เลี้ยงแหนแหนเพื่อว่าจะให้คุม คุมหน้าดินเวลาเราปล่อยน้ำแห้งแหนเนี่ยมันก็จะคุมหน้าดินไว้ คุมหน้าดินไว้ไม่ให้น้ำพอน้ำแห้งเนี่ยของผมทิ้งน้ำได้ประมาณยี่สิบวันเราก็จะลดต้นทุนเรื่องน้ำ ข้าวข้าวพันธุ์เนี่ยเราต้องดูแลและส่วนใหญ่ต้องทำนาดำเพื่อนาดำเนี่ยเราจะเก็บข้าวปนได้ง่ายดูแลง่ายรักษาง่ายโรคแมลงก็จะลดน้อยแล้วก็ข้าวปนมันก็จะไม่มีหญ้ามันก็จะไม่ค่อยรกถ้าข้าวนาหว่านเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เอากันเพราะเป็นข้าวพันธุ์พึ่งข้าวปนมันเราก็จะเก็บไม่ได้ละเอียด ต้นทุนถ้านาดำนี่เรารวมๆแล้วของผมเนี่ยอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทต่อต่อหนึ่งไร่ผลผลิตจะได้ไร่ละหนึ่งตันปัจจุบันนี้จะขายได้อยู่ที่ตันละ แปดพัน บาท พ่อค้าของผมที่ขายประจำคืออนุภาปัญญาดิโลกลุงศรีชื่อแม่บุญรอดร้านแม่บุญรอดข้าวปลูกแล้วก็ร้านเฮียชัยจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเป็นคู่ขากันมา ก็ทำนาเดี๋ยวนี้แนะนำว่าถ้าเด็กรุ่นใหม่มาทำนาเนี่ยก็ต้องศึกษาที่เขามีความรู้ก่อน เราค่อยไปทำถ้าเราไปทำโดยพลการเนี่ยมันอาจจะ มีแต่หญ้าไม่มีข้าวต้องศึกษา ศึกษาหาความรู้จากทางเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะศึกษาทาง YouTube ทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ต แล้วทำนาถ้าอยากดูพื้นที่จริงเราก็ต้องไป ไปเรียนแหล่งที่ว่าในแต่ละจังหวัดเขาก็มีนาอินทรีย์อยู่แล้วเราก็ต้องไปศึกษาว่าเขาทำได้ไหม คือเรา ไม่ต้องไปไหนคือเราทำนาเราก็ต้องรักผืนนา เพราะว่าพ่อแม่ทำนาเราก็ต้องทำนาตาม ตามอย่างกันมา เราอยู่กับบ้านไม่ต้องไปไหนพอเราเราเห็นข้าวแต่ละรุ่นออกรวงมาผลผลิตดีผมก็เคยทำได้ร้อยห้าถังร้อยสิบถังต่อไร่ ก็มีความสุขว่าได้ผลผลิตดีเราก็ได้เหลือเก็บเยอะ คติประจำใจของผมก็ต้องอดทน สู้อย่าถอย อาชีพทำนาห้ามท้อครับถ้าท้อแล้วก็ถ้าถ้าถอยเมื่อไหร่เกิดร่วงมานานครับต้องสู้ครับ